สติเท่านั้นลูกนั้น ที่เป็นมหามงคลใหญ่เป็นอาวุธที่ยิ่งใหญ่ สามารถที่จะทำลายเปรตผี นรกมหาเวจีได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ พูดถึง ผู้ที่ฝึกปฏิบัติเมื่อฟังเทศฟังธรรมหลวงปู่ได้ดีก็เยอะ ลงนรกก็เยอะ อืมเห็นไหมล่ะคำดูด่าว่ากล่าวเขานั่นไม่รู้เรื่องอะไรด่าอย่างเดียวไม่รู้ว่าผิดหรือถูกกูด่าอย่างเดียว พวกนี้คงเกิดมาปากเน่าปากเหม็นหลายภพหลายชาติด่าชาติมันยังไม่พอมันต้องการมันยังไม่ไม่อิ่มในนรกมันต้องกลับไปลงนรกอีกมันไม่อิ่มในการเป็นเปรตมันต้องเป็นเปรตปากเน่าปากเหม็นนั่น กี่ภพกี่ชาติประมาณไม่ได้หลายพุทธันดรกว่าที่จะ ไอ้หายปากเน่าปากเหม็นได้เพราะมันเกิดเป็นมนุษย์เศษบาปยังอยู่ ก็เป็นมนุษย์ที่มีกลิ่นกายที่เหม็น ปากก็เหม็น เห็นไหมล่ะพูดขึ้นโอ้ยคนอยู่ใกล้เทพหลวงประดาตาย การพูดขึ้นก็ไม่มีใครมาเชื่อเลื่อมใสเธอ คือไม่มีคนเชื่อเลยโอ้ยแต่พูดอย่างนี้ไม่มีใครเชื่อ เด็กเลี้ยงแกะ อย่าเป็นอย่างนั้นลูกนั่น นั่นแหละการประพฤติปฏิบัติ ก็ต้องฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยตัวเองนิสัยไม่ดีก็ทำให้มันดีได้ กายวาจาใจไม่ดีก็ทำให้มันดีได้ลูกเอาอะไรเป็นตัวทำดีเอากรอบเอาคอก คือธรรมคือวินัย จัดการกับมันลูกนั่นลูกก็จะสามารถ ที่จะ เป็นครูเป็นบาของตัวเองได้ น้อมก็มาน้อมก็มาทำลายมันได้ถึงบั้นปลายสุดท้าย มันจะว่าโอ้ยตามจิตมันโอ้ยตามใจมันมันอยากทำอะไรก็ทำมันเอ๊ะถ้าสิ่งที่ทำนั้นไม่ผิดวินัยก็ทำเถอะ เนี่ยเหมือนจิตวัตรข้อวัดปฏิบัติต่างๆที่เราก็ทำเราก็ทำตามนั้นอ้าวสมบูรณ์บริบูรณ์ทำตามนั้น อันนี้พระพุทธเจ้าบัญญัติให้ทำเออทำตามนี้พุทธพระองค์ทรงห้ามอย่าไปทำ แต่ที่ไหนที่พระพุทธพระองค์ทรงอนุญาตเราก็ทำตามนั้นคือเอาพ่อ แบบแม่แบบเอาตัวนี้มาเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์พ่อแบบแม่แบบเลย ไม่ใช่ว่าโอ้ยช่างเถอะ อย่าเอาตามใจของเรานี่แหละอันนี้กึ่งพุทธกาลแล้วก็ไม่ทราบว่ามันเป็นยังไง แสดงว่ายังไงอาโขลูกเนี่ยต้องทำความศรัทธาให้เกิดถ้าศรัทธาไม่เกิดไม่มีทางนะลูกนะ ศรัทธาไม่เกิดพวกเธอก็ไม่สามารถเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้เมื่อศรัทธาไม่เกิดพวกเธอก็ไม่สามารถเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ ก็เป็นพวก มหาโจรปล้นศาสนา บวชมาก็เอาสถานที่วัดวาอารามทำมาหากิน ทำวัดวาอารามเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ดูโบสถ์ใหญ่หน่อยศาลาใหญ่หน่อยเจดีย์ใหญ่หน่อย คนก็จะมาท่องเที่ยวประกาศออกไปโฆษณาออกไปว่าเลิศประเสริฐอย่างนี้บรรจุสิ่งนั้นสิ่งนี้เข้าไป มันก็ไปอย่างนั้น แต่ผู้หวังความเจริญของตัวเอง ไม่ได้สนใจสิ่งนั้นลูกนะสนใจอย่างเดียวก็คือนี่ วัดวาอารามใจตัวนี้ เจดีย์ใจตัวนี้ศาลาใจตัวนี้นะ เดี๋ยวนี้ใจ ของตัวเองเป็นยังไง จิตของตัวเองเป็นยังไง แรงไหมหรือว่ามันเบา เดี๋ยวนี้มันคิดดีหรือคิดชั่ว เดี๋ยวนี้ใจดีหรือใจใจมันเลว เดี๋ยวนี้ใจมันมีความสุขหรือใจมีความทุกข์มันต้องแยกแยกให้ได้ลูกนั่นนี่คือการปฏิบัติธรรม อย่าไปมีอดีตอย่าไปมีอนาคตก็เหลือไว้ปัจจุบันนะอยู่ปัจจุบันให้ได้ ความคิดนึกตึกตองปัจจุบัน ความคิดที่ขาดไปแล้วเมื่อกี้เป็นอดีตไปแล้ว ความคิดปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้อันนี้คือปัจจุบันบิณฑบาตมาแล้วเมื่อเช้านี้คืออดีตแล้วเนี่ย เขามานั่งนั่งลงตั้งแต่เริ่มต้นเป็นอดีตแล้วปัจจุบันเดี๋ยวนี้ นี่ปัจจุบันแบบนี้ อนาคต ไม่ต้องไปพูดถึงอย่าไปคิดนึกตึกตองว่าฉันแล้วจะไปทำนั่นทำนี่ ให้มีความรู้สึกในปัจจุบันอย่างนี้ นี่คือการปฏิบัติธรรมที่มันถูกมันต้อง อดีตผ่านมาแล้วอย่าไปคิดบิณฑบาตมาแล้วขึ้นศาลามานั่งแล้วนั่นคืออดีตแล้วแต่นั่งอยู่เดียวนี้นี่คือปัจจุบัน อนาคต ที่ยังมาไม่ถึงก็คือฉันเสร็จจะไปทำโน่นทำนี่อย่าไปคิด จะได้ฉันไหมจะตายซะก่อน ใครจะทราบได้นี่ปัจจุบันเดี๋ยวนี้รู้เดี๋ยวนี้เห็นเดี๋ยวนี้ นี่แหละปัจจุบัน ถ้าอยู่ได้แบบนี้ นี่แหละลูกคือการประพฤติปฏิบัติธรรมที่ถูกที่ต้องเรียกว่าสติปัฏฐานสี่เป็นทางลัดตรงต่อพระนิพพานได้อย่างรวดเร็วอย่างช้า เจ็ดปีอย่างเร็วเจ็ดวัน ตั้งใจภาวนาให้มีสติอยู่ทุกเมื่อลูกก็จะสมปรารถนาเองขอโมทนาลูกสาธุ คุณปริญญาภูวชินพงศ์ ถวายปัจจัยสี่เท่ากับมูลค่า หนึ่งพัน บาท บูชาธรรมองค์พ่อหลวงปู่และถวายร่วมเข้าโครงการเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเป็นปัจจัย หนึ่งพัน บาท โอนเข้าบัญชีมูลนิธิ และก็โอนเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ ขออนุโมทนากับ ลูกที่ชื่อว่าปริญญาภูวชินพงศ์ด้วยนะขออนุโมทนาลูกสาธุลูก นางสาวอาทิตย์ นางสาวอาทิตย์ สุขอารมณ์ ถวายปัจจัยสี่เท่ากับมูลค่าหนึ่งร้อยบาทบูชาธรรม องค์พ่อหลวงปู่น้อยญาณวโรจากปทุมธานีขอโมทนาลูกสาธุลูก คุณกงกะใบ แสน บุตรลาชสปปลาว น้อมถวายปัจจัยร่วมบุญมูลนิธิ หนึ่งร้อยบาทนะขอโมทนาลูกสาธุ อืม พ่อวางไว้วันนั้นว่าพ่อลืม แม่รุ่งฤดีผ่องใส เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง อยู่ที่ สอง แปดสองหนึ่ง เหยื่อวิกนอร์เวย์ โทนเดน โทนเดนเซอร์กาตาสิบเอ็ด นี่ที่อยู่ เดคำแก้วผู้ค้าผู้จริงไปดูด้วยนะ ดูลูกหลานด้วย ลูกหลานนี่ก็เป็นคนดีนะหายากนะ อืมทำเพียรตลอด ทำงานอยู่ประเทศนอร์เวย์ ตอนแรกก็ทำงานเป็นแม่บ้าน ทำงานเป็นแม่บ้าน เวลาทำโน่นทำนี่ ก็จะมีพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ตลอดหลวงปู่เลยตั้งชื่อให้ใหม่ว่าแม่พุทโธ จะไม่ห่างจากพุทโธ จิตค่อยปรับสภาพของมันขนาดหยุดหยุดตลอดนะลูกนะไม่ค่อยได้ฟุ้งเฟ้อเห่ออะไรลูกเขา ยอมรับความจริง เขาเป็นคนอุดรนี่นะ เราก็ไม่คิดว่าจะมีคนดีขนาดนี้นะ เวลาทำงานทำอะไรเขามีแต่พุทโธพุทโธพุทโธเข้าไปนะดูสิ เวลาตั้งท้องก็ยังทำงานเฉยอยู่ก็มีพุทโธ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 ปวดท้อง จะคลอดลูกเวลาเบ่งก็พุทโธพุทโธพุทโธแตกปุ๊ออกมา ใช่ไหมหลวงปู่เลยตั้งชื่อว่าแม่พุทโธ แต่ของเราเนี่ยว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยนะ พอมันช่วยค่อยนี้เขาจะตายแล้วช่วยค่อยแน่มาไปค่อยแน่อยู่นั่นแหละ นี่ของเราเป็นงั้นนะแต่นี้ไม่ได้ ให้พุทโธนี่บอกเลยว่า ปวดท้องจะคลอดคลอดจะคลอดลูก อืมพ่อก็เข้าไปโรงพยาบาล พุทโธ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 เวลาเบ่งก็พุทโธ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 ปุ๊ออกมาเลย ไอ้พวกนี้เคยไหมนี่แก่ๆพวกนี้นะ ไม่เคยนะ นี่หลวงปู่จึงตั้งชื่อให้ลูกเขาใหม่ว่าแม่พุทโธ ในนี้ก็เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง อันเทวดาในหมื่นโลกธาตุแสงก็จักรวาลดูแลลูกหลานด้วยนะ คนดีหายากมากนะหนึ่งในแสนหนึ่งในล้าน เคารพหลวงปู่มากนะ เดี๋ยวนี้พอขอโอกาสนั่นขอโอกาสนี้แล้วก็ห้ามลูกไว้ลูกเก่งเก็บทองไว้เถอะลูก อืมพ่อไม่ได้ไปกุ๊กกวนลูกอะไรหรอกมันหนูจะอยากจะทำหนูอยากจะทำพ่อหนูอยากจะทำให้หนูทำเถอะ อ่าตอนนี้ก็บ่ายเบี่ยงลูก เอาไปมาบ่ายเบี่ยงไม่ได้ <laughs> ก็อนุญาตลูกอนุโลมในบางสิ่งบางอย่าง เหมือนนี่มาทำชีวประวัตินี่แหละ นั่นแหละ ลูกขอทำให้พ่อนะโอ้ยลูกอย่าเลยคนมันไม่ชอบอ่านหรอกและอ่านแล้วก็หาเรื่องต่างหากก็เรื่องของเขานะ เรื่องของลูกนี่ลูกต้องการได้บุญกับพ่ออ้าวนั่นเองไหมล่ะ นั่นโอ้เอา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 ว่าก็เลยแต่ลูกกันนะว่า <laughs> คือห่วงลูกน่ะ พ่อที่ดีเมื่อเห็นลูกได้ดีพ่อก็ดีใจ พ่อที่ดีเมื่อเห็นลูกมีความสุข ลูกร่ำรวยไม่อดไม่อยากพ่อก็ดีใจ พ่อไม่ได้ไปกุกวนลูก พ่อแท้เป็นอย่างนี้นะลูกนะ นั่นแหละ พุทธเจ้าดูดิกุกกวนใครนะลูกพ่อแท้ สังฆังสนังกัจฉามิกุกกวนใครนะลูกพ่อแท้ เห็นไหมล่ะ